สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะโดยคุณครู MANEEWON KAEWMANEE นะคะคุณครูพี่จีนั่นเองนะคะ เรามาดูหนังสือกันนะคะหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะของสสวทนะคะเล่มเดิมนะคะของใครยังไม่หายก็รักษาไว้ดีๆนะคะอย่าให้เปื่อยอย่าให้ขาดนะลูกนะ มาดูกิจกรรมวันนี้นะคะกิจกรรมวันนี้ก็คือหน้า36 37และ38ค่ะ3หน้าเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะไม่ยากเลยค่ะถ้าเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูอธิบายแล้วก็เด็กๆก็จะทำได้นะคะสู้ๆค่ะ เนื้อหาของวันนี้คือบทที่2ค่ะการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเส้นจำนวนก่อนนะคะ เส้นจำนวนมีหลายแบบค่ะแบบแรกเราจะเริ่มต้นจาก0นะคะ เส้นจำนวนจะมีลักษณะเป็นเส้นนะคะเป็นเส้นตรงนะคะมีลูกศรสองด้านนะคะแล้วก็จะมีขีดนะคะบอกตัวเลขไว้นะคะ และแบบที่2ก็คือเริ่มต้นจากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่ามีตัวเลขมากมายเลยนะคะเริ่มต้นที่20ก็ได้50ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะหรือบางอันก็จะเป็นทีละ5นะคะเช่น20 25 30อะไรแบบนี้นะคะแต่แต่ละช่องจะมีความห่างที่เท่ากันนะคะ เอาละค่ะเราเข้าสู่แบบฝึกหัดกันเลยค่ะมาดูตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างที่1นะคะ36บวก13เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วันนี้เราจะใช้เส้นจำนวนนะคะ <coughs> ซึ่งเส้นจำนวนของเรานะคะคุณครูก็ได้สร้างขึ้นมาไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะโดยเริ่มต้นจาก35นะคะไปทีละ1เรื่อยๆจนถึง57นะคะ แต่ทีนี้เราจะใช้เส้นจำนวนนี้ สร้างอย่างไรเดี๋ยวลูกๆมาติดตามดูกันไปนะคะ ก่อนอื่นเรากลับไปที่โจทย์ค่ะโจทย์ของเรามีตัวเลขที่มีค่ามากและก็มีค่าน้อยคุณครูขอแนะนำให้ลูกๆเลือกตัวที่มีค่ามากนะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะนั่นก็คือ36นะคะเราจะทำเครื่องหมายไว้ที่36ตัวนี้เราจะไม่ต้องไปโยงเส้นนะคะตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะโดยเราจะนับต่อจาก36ไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะที่น้อยกว่า36ซึ่งเป็นตัวบวกนะคะ คำว่าตัวบวกก็แปลว่าต้องเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเรามาดู 13 นะคะว่า 13 เนี่ยเขียนในรูปกระจายอย่างไรนะคะ ก็คือ 10 บวกกับ 3 ใช่ไหมคะ การนับทีละ 10 มันจะง่ายใช่ไหมลูกๆเคยนับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ10 ตัวนี้ค่ะลูกมานับในครั้งแรกก่อนนะคะ โดยนับจาก 36 ไป 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ก็จะถึงที่ 46 เราก็จะโยงเส้นมา 1 เส้นนะคะ เส้นนี้จะเป็นเครื่องหมายบอกให้เรารู้ว่า ตอนนี้เส้นจำนวนของเรามีค่าเพิ่มมาอยู่ที่ 46 แล้ว และเรายังเหลืออีก 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะนับมาเลยค่ะ 1 แล้วเราก็จะได้เส้นมา 1 เส้น 2 แล้วก็ 3 ใช่ไหมคะ ครบแล้วนะคะ พอครบแล้วถึงเลขอะไรตัวนั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องหาและนั่นแหละคือผลบวกหรือผลลัพธ์ที่เราได้จากการหาคำตอบในครั้งนี้ เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ การนับการบวกของ 36 บวก 13 เนี่ยนะคะ ก็เริ่มจาก 36 แล้วต่อไปอีกเท่าไหร่คะลูก 10 ใช่ไหมคะ ในครั้งแรกและบวกไปอีกเท่าไหร่คะ 1 2 3 ใช่ไหมคะ ทีนี้ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เราก็ไปดูที่เราวงกลมไว้ที่ตัวเลขของเส้นจำนวนตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ 49 นะคะ เอาละค่ะ ข้อแรกก็จะได้คำตอบนะคะ คือดังนั้น 36 บวก 13 เท่ากับเท่าไหร่คะลูก 49 นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ก็จะน่าจะทำได้ขึ้นนะคะ 2 จำนวนนี้ลูกๆเห็นว่า 21 หรือ 51 คะที่เป็นจำนวนที่มากที่สุด เราก็จะเห็นว่า 51 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะไปทำเครื่องหมายไว้ที่จำนวน 51 ตรงนี้ลูก ด้วยปุ่มสีเขียวนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาดูตัวน้อยค่ะ เราจะกระจายตัวน้อยออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย 10 บวก 10 บวก 1 ใช่ไหมคะทำไมถึงเป็น 10 บวก 10 บวก 1 เพราะถ้าเรานับทีละ 20 อาจจะยาวไปเลยใช่ไหมลูก เราก็นับทีละ 10 นะคะ จะง่ายกว่านะลูกนะ เพราะฉะนั้นจาก 51 บวกอีก 10 ก็จะได้เท่าไหร่ลูก 61 ใช่ไหมคะ และ 61 บวกอีก 10 ก็จะได้ 71 ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูนับให้แบบเร็วๆเลย เพราะว่าลูกๆน่าจะนับคล่องขึ้นแล้วนะคะ และเหลืออีก 1 ใช่ไหมลูก เราก็แค่ ลากโยงไปอีก 1 ช่องนะคะคำตอบของเราคืออยู่ตรงนี้เลยค่ะลูก นั่นก็คือ 72 ใช่ไหมคะ เรามาทบทวนดูค่ะ เราเริ่มนับจาก 51 แล้วต่อไปอีกเท่าไหร่คะ ในสีแดงแรกก็คือ 10 และสีแดงที่ 2 ก็อีก 10 ใช่ไหมคะ และอันสุดท้ายเรานับไปกี่ช่องคะ 1 ใช่ไหมลูก และเราได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ลูก 72 นั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราสรุปเลยค่ะดังนั้น21บวก51เท่ากับเท่าไหร่คะ72นะคะยากไหมเอ่ย <coughs> ไม่ยากใช่ไหมเด็กๆต้องตั้งใจนะลูกนะเอาละข้อที่3แล้ว ข้อที่3นะคะ24บวก45เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมข้อนี้เด็กๆคิดว่าจำนวนไหนคือจำนวนที่มากคะ45ใช่ไหมเก่งมากค่ะ45อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้เราก็ทำเครื่องหมายรอไว้เลยค่ะลูกหลังจากนั้นเราไปดูตัวน้อยค่ะเราแยกออกมาเป็นเท่าไหร่ได้คะ10บวก10และบวก4ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะนับจาก45ไป10ครั้งก่อนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะได้10แรกอยู่ตรงนี้นะคะ และเมื่อเราได้10ตรงนี้แล้วถึง55ใช่ไหมคะเราก็นับไปอีก10ช่องค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือ65ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเหลือเลข4อยู่นะคะเราก็จะนับไปทีละช่องค่ะ1 2 3 4ครบแล้วนะคะเมื่อครบแล้วเราถึงเลขสุดท้ายคือเลข69ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือคำตอบจากการบวกนะคะเรามาทบทวนอีกครั้งค่ะ24บวก45เท่ากับเท่าไหร่คะ69นั่นเองเป็นยังไงบ้างคะข้อนี้ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยเอาละค่ะมาดูข้อสุดท้ายนะคะซึ่งจะพิเศษกว่าข้ออื่นๆนะคะลูกๆต้องตั้งใจดูดีๆนะคะว่ามันพิเศษอย่างไร เด็กๆสังเกตเส้นจำนวนของคุณครูค่ะมีตัวเลขอยู่ไม่เยอะเลยนะคะแต่มาถึงก็มี50ค่ะ55 60 65 70 75เด็กๆไม่ต้องตกใจค่ะตัวเลขที่หายไปนั้นก็คือ51 52 53 54นั่นเองนับเพิ่มทีละ1นะคะลูกๆเพียงแต่คุณครูไม่เขียนให้บางทีมันก็อาจจะเยอะเกินทำให้ลูกลายตาได้นะคะก็คุณครูก็ไม่เขียนนะคะ เราก็ใช้หลากหลายนะคะลูกแบบฝึกหัดของเราก็ต้องมีหลากหลายเราจะได้เก่งนะคะ คราวนี้2ตัวนี้ค่ะลูกเด็กๆเห็นตัวตั้งคือ50และตัวบวกคือ17ตัวไหนมีค่ามากกว่ากันคะ50ใช่ไหมคะเมื่อลูกๆได้50มามากกว่าลูกๆก็มาทำเครื่องหมายรอเลยจ้า หลังจากนั้นเราไปที่ตัวน้อยค่ะ17ก็คือ10บวก7ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น10บวก7ก็คือ10นั่นเองใช่ไหมลูกเอาเรานับไป10ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะฉะนั้น10แรกก็คือถึง60นั่นเองเราได้เพิ่มไป60แล้วและเราต้องเพิ่มไปอีก7ใช่ไหมลูกเราก็จะเพิ่มทีละช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 และ 7 แต่ทีนี้เราไม่ทราบอะค่ะว่าตัวเลขตรงนี้คือเลขอะไรใช่ไหมคะวิธีการนับคุณครูบอกแล้วว่ามันเพิ่มทีละ1ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตรงตัวนี้นะคะตรงตัวที่หายไปตรงนี้เด็กๆไม่ต้องตกใจค่ะเราก็ไปหาตัวซ้ายมือที่เป็นตัวเลขติดกันเลยค่ะก็คือ เท่าไหร่คะลูก65ใช่ไหมคะเด็กๆนับจาก65ไปเลยค่ะแล้วไปที่ช่องขีดที่1นะคะ65ที่ตรงนี้แล้วก็66และ67นั่นเองนะคะเห็นไหมคะเราจะสามารถหาได้ หลังจากนั้นเราก็ สามารถตอบได้เลยว่าคำตอบจากการบวกของ50บวก17ก็คือ67นั่นเองนะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมลูก คงไม่ยากเกินไปนะคะลูกๆนะ ก็ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็สามารถกลับมาดูคลิปใหม่ได้นะคะลูกดูหลายๆครั้งก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า คุณครูทำไว้ให้ลูกเนี่ยไว้ศึกษานะคะโอเคเรามาดูแบบฝึกหัดของเรากัน ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่36นะคะ ข้อ 2.1 นะคะการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนข้อที่1แสดงวิธีหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ก็คล้ายๆกับที่คุณครูให้ลูกทำเลยแต่ของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นที่โยงไปนะคะแล้วก็ มีตัวอย่างให้ลูกๆดูแล้วด้วยนะคะ ตัวหนังสืออาจจะไม่เหมือนของคุณครูเพราะว่าของคุณครูมีหลายสีนะคะ <laughs> โอเคไปดูหน้าที่2ค่ะก็คือหน้า37นะคะหน้า37ก็แสดงวิธีหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนเหมือนกันแต่ข้อนี้ลูกไม่ต้องเขียน ละเอียดมากนะคะลูกแค่หาคำตอบแล้วก็อย่าลืมโยงเส้นนะคะ ส่วนบางข้อก็จะมี นับทีละ5นะคะลูกๆก็ระวังด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าอาจจะมีการโยงผิดพลาดนิดนึงนะคะก็ต้องสังเกตดีๆนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายค่ะหน้าสุดท้ายคือหน้า38นะคะหน้านี้จะไม่มีตัวเลขให้ลูกๆเลยเห็นไหมคะลูก แต่ลูกๆสามารถนำตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดนะคะมาเขียนเป็นจุดเริ่มต้นได้ค่ะลูกแล้วก็ค่อยนับเพิ่มไปโยงเส้นไปทีละ10แล้วก็ที่เหลือเศษไปทีละ1นะคะ แต่ละข้อก็ไม่มีตัวเลขให้ลูกหรอกแต่ว่าลูกๆสามารถเขียนได้เท่าที่จำเป็นนะคะก็อย่าเขียนตัวใหญ่นะคะเพราะว่าช่องมันเล็กมากเลยนะ โอเคนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบใจลูกๆนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะก็ขอให้ลูกๆทุกคนทำการบ้านด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องรีบมากค่ะทำไปเรื่อยๆวันไหนที่เราอยากทำมากเราก็ทำมากวันไหนที่เราไม่อยากทำเราก็พักก่อนได้ค่ะลูกแต่ก็พยายามทำนะคะในทุกๆหน้าที่ครูได้สั่งไปแล้วเพราะว่ามันจะเป็นการฝึกนะคะให้เราเนี่ย มีสมองที่ ได้พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญนะคะช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่า โควิดก็ยังไม่หายไป แต่ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่เราก็ได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีค่ะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำการบ้านของคุณครูได้คะแนนเต็มเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย